สวัสดีค่ะ I Me My My เที่ยวง่ายๆ สไตล์เราเอง วันนี้จะพาไปกิน Ya Kun Kaya Toast ที่สาขาเอสพลานาดรัชดานะคะ เราเริ่มต้นการเดินทางที่ เอ็ม อาร์ ที สถานีศูนย์วัฒนธรรม ทางออกที่ สาม ค่ะ เดินออกมาจากสถานี เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมนิดเดียวเองนะคะ ก็จะเจอกับห้างเอสพลานาดรัชดาแล้วค่ะ สำหรับ Ya Kun Kaya Toast ในประเทศไทยตอนนี้เปิดมาหลายสาขาแล้วนะคะ แต่สำหรับสาขาเอสพลานาดรัชดา สาขานี้เดินทางสะดวกแล้วก็หาง่ายมากๆค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ชั้นใต้ดินนะคะ หรือว่าชั้นล่างสุดนะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิผ่านจุดคัดกรองกันนิดนึงนะคะ สำหรับช่วงโควิดแบบนี้ ถึงแล้วค่ะ Ya Kun Kaya Toast สาขาเอสพลานาดรัชดา ร้านอยู่ตรงประตูเลยนะคะ สำหรับคายาโทสเป็นอาหารเช้าของคนสิงคโปร์ค่ะ มีลักษณะเป็นขนมปังกรอบ ทาเนยหรือเนยถั่วแล้วแต่ชอบนะคะ เสิร์ฟคู่กับไข่ลวกและชาแบบร้อนหรือเย็นเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ที่สาขานี้มีบะหมี่แล้วก็ลักซาขายด้วยนะคะ ส่วนเมนูอื่นๆก็มีค่อนข้างหลากหลายมากค่ะสำหรับสาขานี้ สำหรับลักซาหรือคายาโทสนะคะ เป็นอาหารที่นักท่องเที่ยวเวลาไปเยือนประเทศสิงคโปร์จะต้องลองลิ้มชิมรสกันสักครั้งหนึ่งให้ได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นเมนูแนะนำของประเทศเขาเลยค่ะ ที่ร้านยังมีน้องหมีตัวใหญ่ให้เอามาถ่ายรูปเล่นได้ด้วยนะคะ มาถึงแล้วค่ะสำหรับคายาโทสนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นเซต B ค่ะ เป็นเนยถั่ว เสิร์ฟคู่กับชาเย็น และบะหมี่ลูกชิ้นปลาค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ คิดว่ารสชาติคล้ายคลึงกับที่สิงคโปร์ค่ะใครว่างๆ ลองแวะไปหาทานกันดูนะคะ Ya Kun Kaya Toast สาขาเอสพลานาดรัชดาค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ